ข้อ 253 อรรถกถามหาวารวัคคสังยุตและทัศกนิบาตอังคุตตรนิกายและอรรถกถามหาหัตถิปโทปมสูตรในมูลปัณณาสว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าชังคลานางคือผู้มีปกติสัญจรไปบนพื้นปฐพีบทว่าปานานังคือแห่งพวกสัตว์มีเท้ารอยเท้าชื่อว่าปัทชาติสองบทว่าสโมทานังคัจฉันติคือย่อมถึงความตั้งลงได้แก่รวมลงบทว่าอคมัคขายติคืออันชาวโลกย่อมกล่าวว่าเป็นเลิศสองบทว่ายะทิทังมหันตเตนะคือรอยเท้าช้างนี้อันชาวโลกย่อมกล่าวว่าเป็นยอดเพราะความเป็นรอยเท้าใหญ่อธิบายว่าหากล่าวว่าเป็นยอดด้วยสามารถแห่งคุณไม่ฎีกามหาวารวัคคสังยุตเป็นต้นนั้นว่าบทว่าชังคลานังคือผู้มีปกติเที่ยวไปบนแผ่นดินก็ชังคลศัพท์ในคำว่าชังคลานังนี้เป็นศัพท์บรรยายถึงแผ่นดินโดยความเป็นธรรมชาติเสมอกันด้วยความเป็นของแข็งกระด้างหาเป็นศัพท์บอกประเทศอันไกลซึ่งไม่ได้ปรากฏไม่ด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าปฐวีตละสัญจารีนังคำว่าสปาทะกัปปานานังพระอรรถกถาจารย์กล่าวให้พิเศษออกไปเพราะท่านกำลังกล่าวถึงรอยเท้าอยู่บทว่าสโมทานังคือซึ่งความเป็นแห่งอันหยั่งลงในภายในด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าโอทานังอุปเขปังอธิบายว่าบุคคลพึงนำเข้าไปรวมลง